มาเด้อจ้า lottery นำโชคไก่เจ้าพายุฝ่าวเบิงฝ่าวตามเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนาะจ้ะก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะจ้ะกับโค้งสุดท้ายแอดมินก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดเม็ดนุ่นต่อด้วยแนวทางสลาก lottery ของอาจารย์ไก่เจ้าพายุเนาะจ้ะเพิ่นไปซื้อมาเนาะจ้ะแอดมินก็เลยเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของควายนำโชคตกท้ายด้วยแนวทางของพม่าจัดให้เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะ ส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของ แอดเม็ดนุ่นกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะจ๊ะเม็ดเดียวที่เพิ่นให้มาก็คือหนึ่งหกเด้อพี่น้องเด้อสองตัวเม็ดเดียวหนึ่งหก ต่อด้วย ชุดสามตัวเนาะจ้ะนั่นก็คือหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหกเก้าแล้วก็แปดหกศูนย์จ้ะต่อด้วยชุดสองตัวให้ไปที่หนึ่งห้า หกห้า หนึ่งแปด หกแปดหนึ่งเก้าและหกเก้าเด้อจ้ะต่อด้วยเน้นเนาะจ้ะโตเน้นเน้นให้ไปที่หนึ่งศูนย์และหกศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเน้นสองโตเนาะจ้ะหนึ่งศูนย์หกศูนย์ สองโตสองหางเน้นไปที่หนึ่งศูนย์หกศูนย์ต่อด้วยตัวร่องหนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หกห้า หกแปดและหกเก้าจ้ะสองโตเม็ดเดียวเน้นๆไปเลยแดงๆกันนะจ้ะนั่นก็คือหนึ่งหกจ้าแนวทางของแอดเม็ดนุ่นเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็เคยให้เข้าอยู่เนาะจ้ะหางวดนี้เพิ่นให้โชคให้ลาภเด้อพี่น้องมักก็จัดไปเด้อจ้ะบ่มักก็ปล่อยทานเบิ่งเป็นแนวทางจ้าไปเบิ่งต่อกันที่ แนวทาง lottery ไก่เจ้าพายุเนาะจ้ะซึ่งเพิ่นไปซื้อมาเนาะจ้ะ lottery รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกตัวเลขก็คือหกศูนย์สี่สี่หกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อหกศูนย์สี่สี่หกหนึ่งเลขท้ายสองตัวก็คือหกหนึ่งจ้ะมักก็ฝากไปหาจัดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอามาโซ่ให้เบิ่งแล้วจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของควายนำโชคกันต่อด้วยจ้ารัฐบาลไทยสูตรใหม่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองโตบนล่างให้มาสองโตสี่หางจ้ะนั่นก็คือเจ็ดห้า เจ็ดเก้า แปดห้า และแปดเก้าด้วยจ้ะเจ็ดห้า เจ็ดเก้า แปดห้าและแปดเก้าจ้าแนวทางควายนำโชค ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของพม่าจัดให้กันต่อได้จากรัฐบาลไทยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกให้ตัวเด่นมาที่หลักสี่จ้ะงวดนี้หลักสี่ผู้ใดมักสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อจ้ะหลักสี่จ้ะสามตัวเม็ดเดียวให้ไปที่ศูนย์สี่เก้าจ้ะสามตัวเม็ดเดียวศูนย์สี่เก้าต่อด้วยชุดสองตัวสี่เจ็ด สี่แปดและสี่เก้าจ้าสี่เจ็ด สี่แปดและสี่เก้าแนวทางพม่าจัดให้ แค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเนาะจ้ะมักผู้ใดสำนักใดก็จัดไปได้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นแนวทางของแอดพินุ่นแนวทางของไก่เจ้าพายุเนาะจ้ะควายนำโชคพม่าจัดให้แค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเนาะจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า